ค่ะคุณสัตคุณและคุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันอยู่ที่ตำบลลุ่มลำชีอำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิค่ะ ซึ่งชาวบ้านที่นี่นะคะเขามีวิถีชีวิตในการหามันพร้าวนี้ละค่ะ ไปทำเมนูพื้นบ้านในช่วงหน้าหนาวนี้ค่ะ วันนี้ลุงปั้นพาดิฉันไปหามันพร้าว ซึ่งเป็นมันพื้นบ้าน หรือมันป่าชนิดหนึ่ง ช่วงนี้เป็นช่วงที่มันพร้าวแก่ วิธีสังเกตมันพร้าวที่จะนำมาทำอาหารว่าง ต้องดูจากเถาที่แห้งแล้ว จะมีหัวเล็กๆโผล่ออกมาจากดินค่ะ ลุงปั้นบอกว่าก่อนหน้านี้หากอยากกินมันพร้าวต้องเข้าป่าไปหา แต่ปัจจุบันได้นำมันพร้าวมาปลูกบริเวณรั้วบ้านทำให้หากินได้ง่ายขึ้น มันพร้าวเป็นพืชที่ปลูกง่าย ไม่ต้องดูแลให้ยุ่งยาก กินได้ในช่วงเดือนมกราคม ถึงเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้นค่ะ
ปกติแล้วมันจะอยู่ในฤดูหนาวเนี่ยครับ เพราะว่า มันนี้มันจะมาแก่เอาช่วงฤดูหนาว เพราะว่า มันจะเกิดตามฤดูกาลของมัน ถ้าพอเขาขุดแล้วเขาก็จะเอาหัวเล็กๆปลูกไว้ก่อน ปลูกไว้อีก แล้วถึงเวลามันก็จะเกิดของมันเอง ฝนตกมาแล้วมันก็จะเกิดของมันเอง พอไปถึงฤดูกาลของมันมันก็เก็บเกี่ยวได้อีก เราก็ต้องดูว่าเครือมันแก่แล้วถ้าเครือมันแก่แล้วเถามันจะตายแล้วทีนี้เราก็ขุดเอาหัวมัน ขุดแล้วก็ไปเก็บไว้ หรือเราจะเอาไปทำเลยก็ได้ ไปทำเป็นหวานทำเป็นน้ำเป็น อะไรต้มเชื่อมอะไรเนี่ยหรือเอาไปหมกไฟ ไปย่างไฟกินเลยก็ได้จิ้มน้ำตาลน้ำอะไรกินก็อร่อยดี
เมื่อได้มันพร้าวมาแล้ว วันนี้ป้าทองยุ่นจะลงมือทำอาหารว่าง คือมันพร้าวหวาน เริ่มจากนำมันพร้าวมาปอกเปลือกออก แล้วแบ่งครึ่ง หั่นเป็นชิ้นเล็กพอดีคำ จากนั้นล้างน้ำให้สะอาด แล้วตั้งหม้อให้น้ำเดือด ใส่มันที่หั่นเตรียมไว้ใส่ลงไป ทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีค่ะ จากนั้นตักมันพร้าวขึ้นแล้วใส่หม้อใส่น้ำกะทิ ตั้งไฟให้น้ำกะทิเดือด แล้วใส่น้ำตาลและเกลือก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ
ตอนแรกเขาก็ต้องปอกมันให้สะอาดก่อนแล้วก็เอาล้างน้ำจ้ะ เอาล้างน้ำแล้วเขาก็ เอามันมาหั่นจ้ะเอามันมาหั่นล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็เอามันมาหั่นเป็นชิ้นที่เขาสิเฮ็ดหวานนะ แล้วบัดนี้ก็ เอาน้ำปูน ส่วนผสมประกอบที่เขาสิเฮ็ดหวานน่ะมาใส่มันจากนิดนึงพอให้มันแข็งโตจากนิดแล้ววันนี้เขาก็ข้างหม้อให้น้ำเดือด แล้วก็เอามันลงใส่ แล้วบัดนี้ก็เอาน้ำตาลใส่ เอาน้ำตาลใส่แล้วก็ เอากะทิลงใส่ แล้วก็ชิมดูว่ามันหวานบ่มันบ่จ้ะเขาก็ส่วนผสมเขาก็ขั้นแรกเขาก็ต้องมีเกลือใส่จักน้อยๆนึง
มันพร้าวสามารถทำได้ทั้งอาหารคาวและหวาน ส่วนใหญ่ชาวบ้านที่นี่จะนำมันพร้าวมาทำเป็นขนมหวานสำหรับเลี้ยงแขก หรือในช่วงที่มีงานเทศกาลต่างๆค่ะ ส่วนอาหารคาวสามารถทำได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นแกงมันพร้าวใส่ปลาและแกงกะทิมันพร้าวได้อีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะมันพร้าวหวานนะคะ กินคล้ายๆเผือกค่ะ แต่ว่าเนื้อจะแน่นกว่า มันพร้าวหวานนะคะ สามารถนำมาทำเป็นอาหารอย่างอื่นได้อีกด้วยค่ะ